สัปดาห์นี้เรามาทำความรู้จักรถคันนี้กันครับ BMW M สอง มีอะไรที่น่าสนใจอย่างไรบ้าง ติดตามชมครับ ขนาดแบบ comfort ของเขานะครับ บอกได้เลยว่าช่วงล่างยังตึงเปรี้ยว่าอย่างนั้นเถอะ แต่ก็ไม่ได้ฟัดจนโหดสะท้านทรวงอะไร เป็นรถที่ขับได้สนุก ขับมาแล้วเนี่ยต้องใช้คำว่า สะใจสะใจสะใจสามครั้งเลยล่ะครับ นานๆจะได้ขับรถที่สะใจขับสนุกอย่างนี้สักทีหนึ่ง แต่แม้กระทั่ง comfort นะครับ ผมบอกได้เลย comfort ของ M สอง คันนี้เนี่ยเป็นสปอร์ตหนักๆแท้ๆ แต่ก็ไม่ได้ฟัดไม่ได้กระเด้งจนเจ็บปวดนะครับ เป็นรถที่ขับได้สนุกทีเดียว ท่านผู้ชมครับ วันนี้ถ้าท่านผู้ชมชมรายการนี้อยู่ แล้วมีเสียงดังเข้ามานี่อย่าแปลกใจนะครับ เรากำลังขับอยู่ในรถ BMW M สอง พอมีรหัส M สอง อย่างนี้แน่นอนครับ เป็นตัวแรงของ BMW ว่าอย่างนั้นเถอะ แล้วก็ไม่ใช่ M เฉพาะเรื่องของ Aero Part นะครับ อันนี้เป็น M แบบ Full Function Full Option ก็ว่าได้นะครับ เป็น M แท้ๆ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบแถวเรียง เป็นเครื่องยนต์ที่มีระบบ BMW M Twin Power Turbo เข้ามาช่วยด้วยนะครับ แรงม้าก็ สี่ร้อยหกสิบ แรงม้า เมื่อเครื่องยนต์ทำงาน หกพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิด ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงานตั้งแต่ สองพันหกร้อยห้าสิบ ไปจนถึง ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบ รอบต่อนาที กำลังเครื่องยนต์ทั้งหมดถ่ายทอดผ่านเกียร์อัตโนมัติเดินหน้า แปด จังหวะอัตราทดหรือว่าเกียร์ออโต้ แปด สปีด พร้อมด้วยระบบ M Steptronic ผมออกมานี่ก็ขับก็ผมลองปรับมาหมดละ Sport Sport Plus อะไรลองปรับมาหมดละ ตอนนี้ผมก็เลยอยู่ที่โหมด comfort ซะเป็นส่วนใหญ่ เอากันทั่วๆไป เพราะว่าขับในเมืองเอาแบบน้ำหนักพวงมาลัยสบายๆ ช่วงล่างไม่ต้องอัดแน่นมาก ขนาดแบบ comfort ของเขานะครับ บอกได้เลยว่าช่วงล่างยังตึงเปรี้ยว่าอย่างนั้นเถอะ แต่ก็ไม่ได้ฟัดจนโหดสะท้านทรวงอะไร เป็นรถที่ขับได้สนุก บอกได้เลยว่าขับได้สนุกแต่อย่าเผลอ อย่าเผลออย่าพลาด ขับนี่ต้องไม่ประมาทครับ สมาธิต้องอยู่ตลอดเวลา แล้วยิ่งถ้าเป็นถนนที่มันมีแรงเสียดทานน้อย friction น้อยๆถนนลื่นนะว่าอย่างนั้นเถอะจะเป็นผิวมีทรายมีดิน หรือว่าเป็นถนนเปียกอันนี้ยิ่งต้องระวัง แม้ว่ามันจะมีระบบต่างๆ ช่วยเอาไว้ครบถ้วนครบครันแล้วก็ตามนะครับ แต่อย่างว่าล่ะครับด้วยแรงม้าที่มันมาเร็วพอกดปุ๊บมันจะดิ้นให้รู้สึกหน่อยๆไอ้อาการดิ้นนั้นเนี่ยมันเพียงแค่เสี้ยววินาทีเผลอไม่ได้เป็นรถที่ขับสนุกแล้วก็คนที่ชอบขับรถใจจดใจจ่อกับการขับรถเนี่ยผมว่าลองเถอะครับแล้วจะชอบ BMW M สอง รหัสตัวถัง จี แปดเจ็ด คันนี้นะครับ เป็นรถประกอบสำเร็จรูปนำเข้าทั้งคันที่เรียกกันว่ารถ ซี บี ยู สนนราคาค่าตัวก็ หกล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้เนี่ยรวม บี เอส ไอ Standard ด้วยนะครับ ดูจากแบชดูจากตราแล้วจะเห็นว่ามันมีความพิเศษในตัว ไม่ใช่แค่เป็นวงกลมๆ แล้วก็มีใบพัดสีฟ้าเท่านั้นนะครับ ยังมีสีขาวสีแดงแซมด้วย แล้วก็ตัวนี้พอเป็น เอ็ม สอง เนี่ยมันก็มีความแตกต่างขึ้นมาเยอะครับ ทั้งทางเรื่องของโคมไฟหน้าสีดำแบบ M Light Shadow Line แล้วก็หลังคาแบบ M Carbon โคมไฟหน้านั้นเขาบอกว่าเพิ่มทำให้ดูเก๋ไก๋มากขึ้น แล้วก็รวมทั้งตรงแผงซี่กระจังหน้านี้ด้วย ถ้ามองลอดเข้าไปจากกระทะล้อจะเห็นคาลิปเปอร์เบรกสีแดง เพราะมันเป็น M Compound Brake ก็คือทำให้มันโดดเด่นขึ้น มีสมรรถนะมีประสิทธิภาพมากขึ้น ขับมาแล้วเนี่ยต้องใช้คำว่า สะใจสะใจสะใจสามครั้งเลยล่ะครับ ครั้งเดียวไม่พอ นานๆจะได้ขับรถที่สะใจขับสนุกอย่างนี้สักทีหนึ่งแหมเสียดายเวลาอยู่กับมันน้อยไปหน่อย จริงๆมันมีโหมดให้เล่น ผมลองเล่นแล้วล่ะ แล้วก็ไปล็อกอยู่ที่ Sport Plus ทั้งหมด มันก็เลยได้ความสะใจมากขึ้น พอตอนขับมาอีกช่วงก็มาใช้ Comfort แต่ยังไม่ได้ลองไล่ตัวนี้เป็น Sport Plus ตัวแชสซีเป็น Comfort ยังไม่ได้ลองสลับโหมดว่างั้นเถอะ ผมลองไล่เรียงลงมาอย่างนี้ แต่แม้กระทั่ง Comfort นะครับ ผมบอกได้เลย Comfort ของ เอ็ม สอง คันนี้เนี่ยเป็นสปอร์ตหนักๆ แท้ๆ แต่ก็ไม่ได้ฟัดไม่ได้กระเด้งจนเจ็บปวดนะครับ เป็นรถที่ขับได้สนุกทีเดียว ไม่ว่าจะใช้งานในเมือง หรือว่าไม่ว่าจะใช้เดินทางอัตราเร่งดี ขออย่างเดียวแล้วครับ ขับรถแบบนี้อย่าเผลอ อย่าเพลินเป็นอันขาดครับ หกล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลองขับดู แล้วคุณจะรู้ว่าราคานี้คุณชอบหรือไม่ชอบครับ